โอเคนะครับผมอยู่กับผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมใหม่นะครับผมเกมแนวเบ็นเท็นเกมใหม่นะฮะ ซึ่งภาพสวยจัดนะครับผมมีแอนิเมชันการแปลงร่าง นะครับผมโคตรดีแบบนี้นะฮะแล้วก็มาดู story ของเขากันก่อนเลย นะครับผม Yeah for them s t o r m dra โอ้ยการสตอร์มเดย์โอ้โหแล้วท่าเดินรีบไปไหนอะ อันนี้คือผมเป็นไอ้นี่แล้วเหรอเป็นอ๋อเป็นหลานแล้ว เป็นหลานปูแม็ก อัสตรมมาปรามาเฟรียระสามไดรโมปราเต มันจะไปล้อเลียนเขาเดี๋ยวโดนดราม่าล้อเลียนอีกไม่ได้ตั้งใจล้อเลียนนะครับผมแต่ผมอ่านไม่ออกจริง นะครับคือให้มองเป็นแบบความบันเทิงดีกว่าอย่ามองว่าผมล้อเลียนเลยฮะ ถึงมันจะเป็น <laughs> ถึงมันจะเป็นการแบบอันนั้นก็ถือแต่ผมกวนตีนนะไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพื่อนๆนะครับแล้วมันข้ามยังไงเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน คือจะเล่นเกมไงเพื่อนไม่ได้จะดูหนังดู story ดูอะไรอย่างนั้นโอ้สวยจัดเฮ้ยภาพสวยนะสวยเลยนะครับเป็นภาพแบบเป็นเบ็นเท็นที่สวยมากนะครับ ไหนผมอยู่ไหนไหนอะไหนตัวผมอะ ฮัลโหล นี่ลงรถมาแล้วเป็นไง อย่างหล่อเฟี้ยวอะ UMA เอาไปรังสตอมไปกันได้โตมาตมบัดพอตมบะตัมโครโมสเรสปัตฟอร์เนียระ เรียบร้อยเอสบลัตรอมตรครนาวสตรอมเรบอัมบะอุมโตร เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจล้อเลียนนะเพื่อนนะครับย้ำนะครับ ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาไม่ใช่แล้วอูเดพัมไทยมัมปะเม่งโปรยเม่งแปลง <laughs> เขมรแล้วมันอะ โอเคนะผมก็อุกกาบาตตกแล้วนะฮะ นี่มันอะไรกันไอ้ฉันอะโอ้ยมันอุกกาบาตตกไอ้ลื่นหล่อลื่นไหมล่ะ ไม่น่าเกิดมาหล่อเลยหล่อลื่นโอ้โหแล้วเปิดแอนิเมชันโอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน กำลังจะสวมไปที่แขนข้างที่สามของข้าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยนี่มันคืออะไรกันนะป้าป้า ป้าป้าเฮ้ยเมื่อกี้บอทมอนป่ะน่ะมอนจะมาล่อแล้วน่ะ อะไรเนี่ยโอ้ป้าป้าผมได้อะไรมากันไม่รู้อ่ะป้าป้า ไม่ใช่แล้วอันนั้นปูแม็ก อะไร Benverse Protector นะผมเราก็อยู่กันในแบบ Benverse Protector โอเคนะผมเปิด intro โคตรนานเฮ้ยเพลง ลิขสิทธิ์ ลดโอ้โหแล้วมันลด ซะ โอเคนะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับยังไม่สอนเล่นนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับจะให้สอนเล่นเลยมันก็ยังไงอยู่นะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่เราจะมีก็จะมีเฮ้ยกดตัว R เหมือนกันนะครับ ต้องเลเวล10เลเวล10เราจะได้ตัวใหม่เลเวล20เลเวล30ตอนนี้มี4ตัวโอเค มีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วเพื่อนๆไปแล้วก็แปลงร่างเป็นเอา กดแปลงร่างเป็น His blood แม็กมาขึ้นแขนกลายเป็นตัวไฟไฟไหม้ ร้อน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  นี่ฉันเป็นตัวอะไรไปแล้ว ฉันเป็น His blood หล่อเท่ และนายก็คือ โดนของฉันจริงเตสตูม เฮ้ยทำโคตรดีอะเพื่อน แบบภาพโคตรสวยอะ ตูมต่อยได้ไหม กดต่อยไง อ๋อกด F กด F นี่คือท่าเคลื่อนที่นะครับ พลังไฟ burning burn ตูมหาย แล้วมันมี quest ไหมอ๋อมันมี quest อยู่นะครับผม มาตีเปล่าๆมันก็ไม่ได้อะไรสิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเขาตีกันเอง เฮ้ยทำไมอย่าทำอย่างนี้ เฮ้ยเราต้องสามัคคีเป็นพลัง สามัคคังเป็นพลีอะไรวะน่า quest นะครับผมให้ จัดการโดน6ตัว นะครับ ก็โอ้ยโหภาพสวยจัดเดี๋ยวผมมีโปรเจกต์มีเกมนี้ยาวๆเลยผมบอกตรงๆยาวๆเลยนะจ๊ะที่รักจ๋า ไปนะครับผมก็กด Z ไปปุ๊บ มันทำอย่างอื่นได้ไหมอ๋อต่อยกดคลิกต่อยได้เลย โอมินิ X น่าจะมีแบบนี้บ้างนะแบบคลิกต่อยได้เลยไม่ต้องกด F นะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละมันคนละแมปกันก็ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไป ตูม โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งดอก ไป เฮ้ยตูม ตายหายไปหนึ่งได้หนึ่งตัวแล้วครับผมเพื่อนๆนี่นะครับเราก็เยอะยิงไป ตูม โดนไปหนึ่งโดนปะน่ะโดนดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่หมด โอ้ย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 แบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่หมด ไหนดูซิมี game pass อะไรบ้างนะ game pass แบตเตอรี่คูณ2 699 VP 299 skip summon drop มีประมาณนี้ใช่ไหม game pass มีอีกไหม โอ้ DNA นะครับ ไอ้หยา เราก็แปลงร่างแล้วเอ้ยแบตเตอรี่ ไปแปลงร่างตุ้มทู ขี้จะแตกตุ้มเป็นไง แล้วมันเท่มากเลยนะว่าทำดีแล้วเนี่ย แต่ก็อย่างว่านะผมเอเลี่ยนที่แบบยังมาไม่ครบ ก็คงจะเป็นเพราะ การไอ้นี่ของเขานั่นแหละครับผม เอาเฮ้ย มันช่วยกันฟาร์มไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โหโดนลาดฟรีเลย skill ฟรีอย่างงี้ ปุ๊บปุ๊บโดนไหมครับผม โดนไป โดนไปอื้อต่อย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 ไปล่ะต่อยไปล่ะ ต่อยไปล่ะต่อยทีละ5เป็นไงล่ะ โคตรเฟี้ยวเลย นะครับผมก็โอ้โหแล้วตุ๊กแกร้องอย่างดัง โดนโดนโดนไปดิโดนเอ้ามันโดนไม่ใช่เหรอ นี่นะผมก็ไปพลังไฟตูม อ้าวตายวายตายเลย ตูม แล้วปล่อยตรงนี้มันไปปล่อยมันไประเบิดไกลจังอะเพื่อนกดพลังไฟระเบิดตรงนี้แหละตูม เฮ้ยตามไปหนึ่งที โอเคนะผมเราจะมาฟาร์มจนกว่าเวลจะอัพอะนะเฮ้ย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 ลงพื้นลงพื้นบอกให้ยิงลงพื้นเอ้ยจะตายเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ย ไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนั้นอะอันนั้นไม่ใช่แล้ว นี่ตายไปซะ <laughs> มึงอาจจะมาแย่งโดรนของฉันอย่างนั้นเลย คืออะไร อ๋อ T transform Y randomize ก็คือเลือกตัวให้เอง ไม่ต้องมายุ่งหรอกนะครับผมไม่ต้องมาเลือกให้เองนะครับผมเลือกเองได้นะครับไม่เหมือนไอเบนตอนเด็กผมฉลาดกว่าเยอะนะครับ แปลงร่าง ขี้จะแตกเป็นไง มันน่าใช้ไหมเนี่ยถ้าแปลงร่างแล้วพูดอย่างเงี้ยนี่ครับผมลาดก็ลาดก็ไม่ได้ อุ้ยแต่โอ้ยโดนเพียบเลยเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่ใช่แค่โดนนี่มันมีตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ นี่นะผมแล้วก็ระเบิดไป ตีไปเฮ้ยมีท่าสองแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โห เร็วไปนะเพื่อนปึ๊บนี่ไป แล้วก็ตีไปตีไป โอเคก็มาประมาณนี้ซะก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาลงคลิปนี้ต่อแน่นอนนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะผมอ๋อผมก็ฝากช่องเพื่อนผมไว้ด้วยนะครับผมเป็นช่องเพื่อนที่แบบว่าทำกับผมนะครับ ช่องที่เล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เบ็นเท็นกับแมปฟาร์มเวลนะฮะก็ไปดูกันได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะจ๊ะเฮ้ยอะไรอะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ประมาณเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะไปแล้วจ้า